ดูละครอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่แฟนๆละครทางช่อง
อืม
3 ค่ะ เรียกว่าจับตามองอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ กับละครแนวลึกลับแฟนตาซีเรื่องกลกิโมโนนะคะ
ครับ
เพราะว่าได้ซุปตาของเมืองไทยนี่นะคะมาร่วมเล่นด้วยนะคะ
อืม
ก็คือพี่เบิร์ดธงไชย
อืม
แมคอินไตย์หลังจากที่ห่างหายจากงานละครไปนานถึง 17 ปีด้วยกันนะคะเรียกว่าวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะที่
ครับ
Broadcast Thai Television นะคะ ก็มีการ fitting เสื้อผ้ากันแล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศสดๆจากคุณอาร์มธนภูมิเท้านอกกันนะคะ
คุณธนภูมิครับ
บรรยากาศการ fitting ละครเรื่องกลกิโมโนที่ค่าย Broadcast ไทยเทเลวิชันในวันนี้ต้องบอกว่าคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับทีมงานทุกคนเหล่านักแสดงก็ยังคงทำงานกันอย่างขมักเขม้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับทีมนักแสดงในช่วงท้ายนะครับผมได้สอบถามไปยังทีมงานส่วนต่างๆที่ได้ร่วมงานในละครเรื่องนี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของเมืองไทยพี่เบิร์ดธงชัยครับ ทันทีที่พี่เบิร์ดเดินทางมาถึงผู้จัดพี่หน่องอรุโนชาก็มาต้อนรับนะครับแล้วก็พาพี่เบิร์ดไปชมชุดกิโมโนที่จะสวมใส่ fitting ละครในวันนี้ทันทีซึ่งต้องบอกนะครับว่าแต่ละชุดนี่งดงามอลังการมากๆโดยพี่หน่องและทีมงานฝ่ายเสื้อผ้าสไตลิสต์นะครับได้เดินทางไปซื้อชุดกิโมโนมาจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งทุกผืนล้วนแล้วแต่เป็นงานทำมือซึ่งมีผืนเดียวในโลกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อถามถึงมูลค่าจึงยากมากครับที่จะประเมินราคาได้นอกจากนี้ในบางชุดนะครับยังเป็นชุดหลักที่ใช้ในละครซึ่งตัดเย็บและปักขึ้นมาใหม่โดยฝีมือของดีไซเนอร์คนไทยครับคุณเกตประพังกรกลเกียรติเจ้าของแบรนด์เกสฮอมซึ่งเคยฝากฝีมือการปักเย็บเสื้อผ้าในละครเรื่องกี่เพ้ามาแล้วก่อนหน้านี้เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่หน่องและคุณเกตกันครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเรานำมาจากประเทศญี่ปุ่น ละครเรื่องกลกิโมโนเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับผ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีมากๆค่ะ ก็หลายๆชุดก็เป็นจากดีไซเนอร์ญี่ปุ่นด้วยค่ะ ทุกอย่างมีอย่างละชิ้นเดียวเท่านั้นค่ะ
ก็พอพี่หน่องบอกโจทย์มา สิ่งแรกเลยคือดีใจผมได้รับโจทย์จากพี่หน่องนะครับ ก็คือ ผมจะได้รับเป็นบทละครเลยหนึ่งปึ้งใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับก็คือต้องอ่านทั้งหมดด้วย character ด้วยอะไรทุกอย่าง รวมถึงเราต้องอิง เพราะว่าพอเป็นละครของพี่หน่องเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องใส่ใจเลยคือ มันจะต้องมีในเรื่องของบทละคร และในเรื่องของความเป็นจริง
แล้วครั้งนี้เป็นชุดที่พี่เบิร์ดธงชัยใส่ด้วย
ใช่ใช่โอ้
โอ้โห ตื่นเต้นกันหมดเลย
พอพี่หน่องบอกครั้งแรก ดีใจเลย พี่หน่องไม่ทันได้พูดจบผมรับเลย ผมบอกเป็นของพี่หน่องแล้วยิ่งได้ทำพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยฮะเต็มที่เพราะเราก็เหมือนเราก็เป็นแฟนคลับเขาคนหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับละครเรื่องกลกิโมโนนะครับเป็นหนึ่งในซีรีส์ชุดผ้าของนักเขียนคุณหมอพงศกรที่เคยถูกนำมาสร้างเป็นละครเรื่องสาภูสารอยไหมและกี่เพ้าออกอากาศทางช่อง3มาแล้วก่อนหน้านี้นะครับโดยเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่4ครับที่ถูกนำมาสร้างเป็นละครในแนวลึกลับแฟนตาซีแล้วก็แน่นอนครับว่าได้พี่เบิร์ดธงชัยครับหวนกลับมารับงานละครอีกครั้งในรอบ17ปีในบทบาทของโฮชิโนโอจิเทพเจ้าประจำชุดกิโมโนเป็นคนรักในภาคอดีตของรินดาราหรือว่าฮิคาริซึ่งรับบทโดยนางเอกสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตและมีหนุ่มเคนภูมิครับมารับบทเป็นอาคิระมิยาคาวะซึ่งเป็นผู้นำครอบครัวที่ทอกิโมโน เป็นคู่กัดและเป็นคู่รักในภาคปัจจุบันของนางเอกนะครับ ด้านหลังตอนนี้นะครับเหล่านักแสดงทั้ง 4 ท่านนะครับรวมถึงน้องมิ้นท์มินทิตาก็กำลัง fitting นะครับลองเสื้อผ้ากันอยู่นะครับชุดที่เห็นเป็นชุดกิโมโนนะครับที่พี่เบิร์ดสวมใส่นั้นความรู้สึกหลังจากได้ลอง fitting เสื้อผ้าดู character ของตัวละครเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเหล่านักแสดงกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องขออนุญาตถามพี่เบิร์ดก่อนเลยได้ลอง fitting ในชุดนี้แล้วสวมบทเป็น character นี้แล้วรู้สึกไงบ้างครับพี่เบิร์ด
พี่ต้องเคารพในความเป็น character นี้ด้วยอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เคารพในความตั้งใจในการปัก ของคนที่ปักนักปักนะครับปักด้วยมือนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างที่เขาปักเขาก็ต้องคิดว่าปักให้พี่เบิร์ดใส่ พี่เบิร์ดก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดครับ
มันมีจิตวิญญาณของการเป็นเทพเจ้า ประจำชุดกิโมโนนี้ตามบทบาทยังไงบ้างพี่เบิร์ด
ของพี่ไม่มีครับ <laughs> ของพี่ respect พี่ว่าศรัทธาในสิ่งที่พี่เบิร์ดกำลังจะทำแล้วก็ใน character ที่เราจะกำลังจะเล่นเนี่ยนะครับแต่ว่าความเป็นคนธรรมดาก็ได้ถูกสอดแทรกเข้ามา มากซะจนบางครั้งเราก็คิดว่าเราเป็นคนธรรมดาแต่เรารู้ที่มาของเราว่าเป็นยังไง คือพูดง่ายๆก็คืออยู่ก็ที่โกอกหักอะครับ ครับ
นะครับถามพี่ชมบ้างครับเป็นไงบ้างชุดวันนี้ยังไม่เป็นกิโมโนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่กันในช่วงบ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเป็นช่วงบ่ายค่ะ
ได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดเป็นแขกในคอนเสิร์ตมาแล้วครั้งนี้ต้องมาเล่นละครด้วยกันรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะที่เพราะว่าละครมันก็จะใช้เวลาที่ยาวนานกว่าคอนเสิร์ตค่ะก็จะได้เจอกันนาน
ครับ
แล้วก็ ดีค่ะ
ครับ
ตื่นมาเจอกัน
แต่อีกคนหนึ่งที่บอกว่าเห็นว่าตื่นเต้นมากตั้งแต่ตอนแรกเลยก่อนจะถ่าย fitting ก็คือหนุ่มเคนภูมิภูมิที่ได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ด
ครับผมก็ พี่เบิร์ดเขาก็เป็นซูเปอร์สตาร์ในดวงใจของหลาย ๆ คนอยู่แล้วครับผมเองก็ตื่นเต้นมาก ๆ ที่ได้ร่วมงานครับผมฮะ
น้องมิ้นล่ะครับเป็นไงบ้างครับกับการ รับบทบาทในเรื่องนี้
ค่ะ ก็มีโอกาสได้เล่นละครเรื่องนี้ แล้วก็แค่ได้เล่นละครเรื่องนี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะ แล้วพอได้ไปร่วมงานกับพี่ชม ซึ่งเคยร่วมงานกันแล้ว เคนที่ร่วมงานแล้วก็ดีใจ แล้วก็ที่สำคัญได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดซึ่งเราก็ <laughs> เป็นแฟนคลับมายาวนานนะคะ ก็ดีใจมากค่ะ
ครับผมสุดท้ายครับเดี๋ยวอยากให้พี่เบิร์ดฝากหน่อยครับว่าให้ติดตามละครเรื่องนี้แล้วก็เพลงประกอบละครที่พี่เบิร์ดจะร้องด้วย
ครับส่วนเพลงประกอบละครคงจะได้ยินกันเร็วๆนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวของกลกิโมโนจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราจะรู้กันพร้อมกันนะครับแล้วพวกเราจะตั้งใจให้มากที่สุดส่วนเบิร์ดเนี่ยไม่ต้องพูดนะครับ5 4 3 2 1เดี๋ยวเสียไว้ทั้งตัวแล้ว กลัวครับกลัวครับช่วยเอาใจช่วยเบิร์ดด้วยนะครับเบิร์ดเป็นน้องใหม่ของวงการ
ครับผม
จริงๆครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือบรรยากาศการ fitting ละครเรื่องกลกิโมโนนะครับซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ในวันที่ 24 เมษายนก่อนที่จะเปิดกล้องถ่ายทำกันทันทีและจะบินลัดฟ้านะครับไปถ่ายทำที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 5 เดือน 5 หรือว่าเดือนพฤษภาคมหน้านี้ซึ่งช่วงนั้นนะครับจะเป็นประเพณีวันลูกชายซึ่งเราจะเห็นธงปลาคาร์ฟประดับประดามากมายใน ประเทศญี่ปุ่นนะครับและเราจะนำความคืบหน้ามาฝากกันเป็นระยะทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าบรรยากาศการ fitting ละครกลกิโมโนที่ Broadcast Thai Television ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับอาร์มครับ
ค่ะก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะที่เราให้แฟนๆได้ชมกันเลยนะคะ
เทพเจ้าชุดกิโมโนนะ
โอ้แล้วพี่เบิร์ดก็ยังคงออดอ้อนแฟนๆเหมือนเดิมเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อกี้แว่วๆเหมือนกับร้องเพลงประกอบละครเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
นะครับส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับที่อาคารมาลีนนท์ครับแฟนๆก็มาที่
ค่ะ